สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานิตย์ ลังก้านะครับ อาจารย์ประจำแผนกวิชาช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ เครื่องมือพื้นฐานของช่าง สำหรับจุดประสงค์รายวิชาเครื่องทำความเย็น 1. เพื่อให้เข้าใจหลักการทำงานเครื่องทำความเย็น 2. เพื่อให้มีทักษะในการติดตั้งซ่อมบำรุงเครื่องทำความเย็น 3. เพื่อให้มีเจตคติและกิจวิสัย มีความรับผิดชอบ ต่อมาเรามาดู เครื่องมือ ที่ใช้ใน วิชาเครื่องทำความเย็นนะครับ 1. คีมแบ่งออกเป็น 5 แบบ คือคีมรวม หรือเรียกอีกอย่างว่าคีมช่าง ใช้ในการจับชิ้นงาน ตีเกลียวสายไฟ จ้ำสายไฟ คีมปากยาว หรือเรียกอีกอย่างว่าคีมปากแหลม ใช้ใน งานพื้นที่แคบๆ คีมตัดใช้สำหรับตัดสายไฟ คีมล็อก ใช้ในการ จับชิ้นงานที่ต้องการความแข็งแรง คีมย้ำหางปลาใช้ในการ ย้ำหางปลาเข้ากับสายไฟ เพื่อต่อเข้ากับอุปกรณ์เครื่องทำความเย็น หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ไขควงแบ่งออกเป็น 4 แบบ ไขควงแฉก ไขควงแบน ใช้ในการขันสกรูที่เป็น หัวแฉกหรือหัวแบน ไขควงป้อม หรือไขควงตุ้ม ใช้ในพื้นที่แคบๆที่ไขควงยาวเข้าไปไม่ได้ ไขควงตรวจสอบไฟ หรือเรียกอย่างว่าไขควงเช็คไฟนั่นเองนะครับ ใช้ในการตรวจเช็คกระแสไฟฟ้า หรือแรงดันไฟฟ้า ต่อมาค้อนตีกิ๊บเดินสายไฟ ค้อนตีกิ๊บเดินสายไฟใช้ในการ เดินสาย หรือใช้ในเครื่องทำความเย็นก็คือการต่อขยาย ท่อทองแดง สไลด์ต่อมาเรามาดูประแจนะครับ ประแจมีด้วยกันอยู่ 6 แบบ มีประแจแหวน ประแจปากตาย ประแจบล็อก ประแจที่ต้องการความขันแน่นสูงๆก็คือประแจบล็อกนะครับ เพราะประแจบล็อกมีคุณสมบัติดีคือไม่ทำให้หัวน็อตเสียหายง่าย ต่อมามาดูประแจเลื่อน ประแจเลื่อนก็ใช้สำหรับในการขันแฟร์ของเครื่องทำความเย็นหรือเครื่องปรับอากาศ ประแจหกเหลี่ยม ประแจเปิดวาล์วใช้สำหรับ หมุนเปิดวาล์วน้ำยาของเครื่องทำความเย็นหรือเครื่องปรับอากาศนั่นเองนะครับ 5 เลื่อยตัดเหล็ก ใช้สำหรับตัดเหล็กหรือตัดท่อทองแดง ต่อไปต่อมามาดูตะไบนะครับ ตะไบทำหน้าที่ตะไบชิ้นงาน ตกแต่งชิ้นงาน หรือตะไบลบคมท่อนั่นเองนะครับ คัตเตอร์ใช้สำหรับ ปอกสายไฟ ต่อมาตลับเมตรนะครับ ตลับเมตรทำหน้าที่วัดความยาวของชิ้นงาน วัดความยาวของท่อทองแดง วัดความยาวของอุปกรณ์ ทำให้มีความละเอียดและเที่ยงตรงมากขึ้นนะครับ ต่อมามัลติมิเตอร์ มัลติมิเตอร์ทำหน้าที่ วัดแรงดันไฟฟ้า วัดความต้านทาน แล้วก็แคมมิเตอร์ แคมมิเตอร์ใช้สำหรับวัดกระแสไฟฟ้า ในวิชาเครื่องทำความเย็นนะครับ เครื่องมือทั้งหมดที่กล่าวมา การเลือกใช้เครื่องมือให้เกิดความปลอดภัย ควรศึกษาและเลือกใช้ให้เกิดความเหมาะสม กับงานเพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ยกตัวอย่างเช่น การใช้คีมแทนค้อน การใช้ตะไบเคาะชิ้นงาน นักศึกษาควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการลงมือปฏิบัติด้วยนะครับ เจอกันเปิดเทอมนะครับ สวัสดีครับ